ห่างเสียง พ่อชายขนขวายศึกษาหาความรู้พอพระเจ้า ตัวมาหลายก็อ๋อเปิ้นน่ะกับตัวสี่ห้าคนอย่าตัวตัวอยู่บ้านไหนอ่ะก็อยู่ม่วงโตนอย่าอ๋ออันกาแหกม่วน มีแต่ความสุขกี่ข้าวแรงกับอย่างตัวอ๋อแมงมันจอมอย่าโอ้ยแปลงนะตัวช่วงนี้แมงมันกับตึงแปลงอยู่เดี๋ยวกันอยากเถียมไปแล้วตัวเฮ้ยอย่า ไปเอาเข้าไปทางในไป แล้วตัวอยู่บ้านไหนอ่ะโอ้ก็อยู่บ้านแพร่โป่งนี่บ้านก็มีหน้าวัดนี่อ๋อ โอ้ โมโหอย่างแค่หัวแห่ ว่ายังไม่ได้โอ้ด่า บ้านไปอยู่แพร่โป่งนี่เหรออ๋อ แล้วตัวเขาแรงอย่าง มันเสียวันนี้มันแน่นอน นี่ไงตั้งแต่เขาจัดงานศพตุ๊ลุงที่วัดปั้นกินกับวัดมันอยาก นี่ตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้ยังไม่ได้นึ่งข้าวอ่ะ มันแหมหลายวันอยู่นะก็ถึงจะเอา เนี่ย โหบ้านแพร่โป่งบ้านมาติ้ว หมู่บ้านมาติ้ว เนี่ย อีแม่อีพ่อทุกลุงขอขอเมตตาเถอะ อันโฮงทานน่ะก็เอามาเลี้ยงผู้คนแบบจะเลี้ยงเฉพาะตัวเก่าเอาไปเป็นซิปกล่องพงเพอ่ะ ใส่เสร็จล่นไปไว้ในรถเดี๋ยวปิ๊กมาออกมา คนที่มามันแบบได้กิน อินดูก้นพ้องก้นแบบเจ้ามาแจกคือคนคนเดียว แล้วอันหมู่ลงทานผมจะบอกว่าเพื่อนถึงพร้อมที่จะฮือแต่มันเกินน้ำไปอ่ะ หมู่แพร่โป่งเนี่ยมันถึงเกินไปหน่อย หมู่บ้านมาติ้วนี่ หมู่อสมนี่ ห้าคนแปดใส่เข้าหกคนเก้าใส่เก่ง ม่วงโตน่ะนั่งนี่ก็หูจับตุลุงก็ตุลุงก็ไปมากินเตื้อม่วงโตนมันมีเนอะท่านนายอำเภอตุลุงอย่าบอกเออม่วงโตนนี่เขาเป็นหมู่บ้านหม้อ เอาไปตึงหม้อตึงป้า เน็ตเหลือติ้วก่อน จะไปเนี่ยอัน ตุลุงที่อารามตุลุงเวลามีงานนะตุลุงประกาศเลย ลงทานที่มาห่วมนี่นะถ้าตราบใดที่พระภิกษุสามเณรทุกเจ้าพระนายปั้นสวดโยโกหองมาแล้วเตื้อให้นะมาได้ลงถวายเพลนะห้ามเปิดลงทานที่จะเปิดลงทานได้ก็คือเปิดเรื่องน้ำเปิดอันเข้าป่าอาหารห้ามเปิดเพราะอย่างคนเนี่ยถ้าพอเนี่ยวัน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 เผาศพนะคนที่มานั่งทำพิธีนี่นะจะไม่ได้กินหมูที่ได้กินนี่นะหมูเอารถมาจอดนอก ขนใส่รถขนใส่รถนั้นได้กินนะเพื่อหมูนี้จะไปกินเชี่ยมหัวแด่อะ มันมันดีคนเราทำบุญเนี่ยท่านว่าดีแต่ถ้ามันได้บุญด้วยกันเถอะอันคนเราอย่างกระจ่างเวลาเราทำบุญของทำแต่เจ๊จะได้เสียอย่างหรอเขาอยู่ด้วยกันฮักกันแบ่งกันกันลุงก็เลยเหมือนคนเครียดเนาะอย่างตุ๊ลุงหกสิบปลายตุ๊ลุงเป็นความดันเบาหวานอย่างสักอย่างเนาะ หมอเป็นความดันเบาหวานลุงเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคหัวใจตับไตคนนั้นปากแก้ว เป็นอย่างเดียวนั่นเนี่ย หืม สูยื้อพักสลัดนี่ไปใส่ยัง อืม ต้มต้มน้ำกำมากับ เขาจะว่าไปเลยเขายังนิมนต์เขาอยู่นะเขาบอกว่าเข้าใจ เขาฮักศรัทธาเจ้าบ้านนะบนบอกว่าอย่างเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนหน้าแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางทำจิตใจว่างๆพี่น้องฟังธรรมะ เตรียมตัวก่อนตายยังมาเดินหน้าโควิดอ่ะ สุมาเตเนอร์ท่านนายอำเภอท่านพ่อกำนันเขาท่าน อ่าแล้วมึงจะเอาอย่างไร อ่าจะเอาอย่างไร
ห้ามห้ามไม่มีละท่านไม่มีท่านไม่มี ห้ามหมด
โหลหนึ่งสองเออฮะ แต่กลับไม่มาใหม่นี้เตรียมตัวก่อนตายตุ๊ลุงไปไหนนะท่านนายอำเภอสุมาเตอตุ๊ลุงพกแอลกอฮอล์ไง ไว้ใจสู เตรียมพร้อมกะ ดูยังหมีอสมอ อัน มันแบบยินได้ไปฟ้อนนะจ๊ะนี่อย่างอ่ะ ตัวฟ้อนบัดจ้า ไม่ใหญ่เขาไปลอกเป็นท้ายไม่ใหญ่กูฟ้อนลงไปท้ายอย่างเขาตีกลองผมม่วนว่ะมันฟ้อนบัดจ้า เปิ้นยกมาเอาลงเปิ้นลงมันยกอยู่ฮะ ไม่ดังต๊อกต๊อกแจ๊หาว่าทานมันมีว่ะ เตรียมตัวก่อนตายพกมาจากแอลกอฮอล์อยู่เนี่ยจะมีอย่างรู้เราก็ลองโอ้ขอร้องเถอะเตรียมตัวก่อนตายตุ๊ลุงมีโอกาสเดินทางมานะท่านสุมาเตือนด้วยความเคารพอ่ะสามสิบกว่าประเทศเลยอเมริกาตุ๊ลุงไปมาสี่เทื่อละพี่น้อง นี่ถ้ามันเป็นปฏิโควิดนี่นะโยมนิมนต์ตุ๊ลุงไปสวิตเซอร์แลนด์หมดโยมว่าไปติดโควิดเนี่ยเรื่องอะไรบ้าง เนี่ยเดี๋ยวเราให้ฟังอย่างอเมริกาเป็นคนติดโรคนักที่สุดอ่ะอย่างท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกจะหูดีที่สุดอ่ะ อเมริกานี่นะ คนที่ติดโควิดนักที่สุดคือแคลิฟอร์เนียอเมริกาติดโรคโควิดนี่ สาวกับสาวล้านคนแคลิฟอร์เนียเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกาอันดับหนึ่งของโลกที่ติดเลยท่านคนเรามีอย่างอยู่ด้วยกันระวังกันนี่ ตุ๊ลุงมีญาติอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเป็นพยาบาลติดโควิดท่านแต่เดี๋ยวนี้หายนะก็ฉีดยาและแกก็ไปทำงานต่อ ถ้าคนเราเนี่ยเตรียมตัวก่อนตายเถอะเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนหน้าแล้งเตรียมแบงก์ก่อนเดินทางทำจิตใจว่างฟังธรรมะ พยายามลดความเครียดอย่าความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาลงเหีย ตุ๊ลุงก็เลยบอกว่าขึ้นอย่างนั้นนะถึงว่าเสียไปสองหมื่นเอ็ดต่อจันเถอะ แต่มันก็คงจะได้คืนอยู่ห้อง โต๊ะ โต๊ะ เอาเอาปุ๊บมาเปาะเฮ้ยอย่าบอก พี่น้องอันคนเขาอย่างกระจังเตรียมตัวกันตายเนี่ยตุ้งเตรียมหมดเจ้าก็อวดตัว ที่หมอสมอตุ๊ลุงมาพี่น้องทั้งหลายมันคนเราต้องทำเหมือนกันหมด ทุกพี่เขาได้ตรวจอันนั้นก่อนได้วัดโควิดก่อน เตรียมหมดนี่ท่านนายเบอร์ได้จุนี่ มัวนี่น้อยพอนี่ วัดคนเดียว สามสิบหกจุดห้า เดี๋ยวสวยว่าเออตุ๊ลุงเนี่ยแปลงตั้งสะดวกเต้ามีปัญหา เดี๋ยวบอกให้ฟัง เอาแบบมีเสียงก็ได้ รับรองหมีนี่ ปลาปูนี่ นี่อันใหญ่ก็มี พอนี้ แน่จริงฟังเลยฟังเลย
อุณหภูมิปกติ
ฮ่าฮัลโหล เดือดร้อนอย่างไร เยี่ยมตัวก็ตาย อุณหภูมิปกติสบายมันเกิดอย่างนั้นใช่ไหมมีหมดเทียบมาหมดนี่ก็มีมีไหนล่ะนี่ผ้าอนามัยอัน เนาะหน้ากากอนามัยเหมือนจะผ้าอนามัยเนี่ย ถ้ามาอนามัยไม่ตู้นั้นขีดตัวเนี้ย ก็สบาย แล้วคุยเตรียมตัวคนตายรักษาสุขภาพอโรคยาปรมาลาภาคนมีโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละคือลาภอันประเสริฐอยู่ที่ไหนมีก็โรคภัยไข้เจ็บบัดได้ลาภอันประเสริฐท่าน มาบอกเขาเกิดมาเจ้านี้สร้างมันอย่างบาปกรรม ตุ๊ลุงเป็นคนให้อภัยคนนะอู้ตอนหน้าศพตุ๊ลุงเรานี่ตุ๊ลุงสิงห์เรานี่ ขณะเขามาลักตู้บริจาคในวัดนะทุกที่ กล้องวงจรปิดจับหันเลยนะลักเนี่ย ตุ๊ลุงเอาเรื่องกันนะครับเอาฮัลโหลฮัลโหล ทำไมนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อืม ฮัลโหลเออมามา ต้องมาในกำว่างที่สองเลย ไม่มันการ พี่น้องทั้งหลาย อันนี้ผมพูดถึงไงตัวเป็นจักผมว่าอย่างว่า มันใจไม่หูละอย่างเขาว่าอย่างว่า จะบอก อันนี้น้อยที่ผมว่าอย่างว่า เออหน้ากากอนามัยฮัลโหลฮัลโหลบอกค่อยดังละ เดี๋ยวเลยอืม บง ไม่ไหนเจ้าของเครื่องอ่ะ นะถ้าวันสุดท้ายมาอย่างอี้นี่ยุ่งเลย ฮัลโหลอ่าว่าอย่างฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเออ บอก เดี๋ยวเราไปชี้อย่างมันละฮัลโหลอ่า ฮัลโหลเออเดี๋ยวกุ้มกันได้ยังอ่ะ เนาะ ตุ๊ลุงนี่เป็นเจ้าอ่านเรียนนะท่านเพราะฉะนั้นคนเรามนุษย์คนเราตุ๊ลุงก็เลยบอก ฮักป้าป้าหวังอย่างเดียวว่าเขาอยู่ด้วยกันของฮักกันแป้งกันก็เอา ญาติเขาหวังไงป้าป้าแล้วเขาได้อย่างขึ้นมากันที่เขาทะเลาะเบาแว้งกันนะมันมีอย่างพระอาจารย์เมื่อตา นะ คนเรื่อง เขาลองบัดดีนะมึงเอ้ย เจ้าของเครื่องอ่ะ อืมเครื่องนี้ไทยหน้าได้จ้างไว้เดี๋ยวมีการมีงานเอามันไปกันนะ ว่าเล่นมันมันน้อยเนี่ยเอาหูจักมันอยากมันนึก นึกออกมันจึงหู นั่นตุ๊ลุงถึงบอกว่ายังตุ๊ลุงไม่ใช่อวดตัวนะว่าตุ๊ลุงหกสิบปลายตุ๊ลุงก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างนักหนาป้าป้าเพราะอย่างท่านเพราะว่าบดีเครียดกับตัวนักไปคนเราเครียดนักนักไปมันบดีเลยอย่างตุ๊ลุงว่าอ่ะคนเครียดนักหนึ่งเจ็บหัวสองความดันสามหัวใจสี่กระเพาะห้าเบาหวานหกไปเที่ยว เครียดมานี่อย่างอย่างอย่างเรื่องที่ตุ๊ลุงโดนที่เขาอันหลอกให้ตุ๊ลุงโอนเงินไปถ้าถามว่าเครียดก็มนุษย์มันมีเหมือนกันผู้คนนะอีพ่ออีแม่เลยแต่ถามว่าเครียดนักก็เครียดน้อยแล้วเครียดแล้วเราได้อย่างขึ้นมา ตุ๊ลุงก็พยายามป่งตกขนาดละอ่อนคนขับรถนั้นมันยังเตือนสติตุ๊ลุงเลยตุ๊ลุงต้องเครียดอย่างนั้นเขานึกถึงมันเขาซื้อหวย บางทีมันก็ถูกบางทีมันก็ถูกก็จะมันเตอะต้องเกิดอย่างนั้นของมันจะได้คืนได้คืนเนี่ยเวลารถมันได้ก็แล้วไปตุ๊ลุงก็ว่าได้เกิดไอ้อย่างนักหนาป้าป้าถ้าเขาเกิดเกิดเขามาได้มันก็เป็นตุ๊กเมื่อก่อนถ้าเกิดเขาเกิดไปแล้วมันได้คืนมามันก็ยังดีแต่ว่าถ้ามันบัดได้ล่ะเขาต้องแบ่งใจเป็นสองอย่างฟันคนเราอย่างกระจ้างเตือนท่านทั้งหลายรักษาสุขภาพอโรคยาปรมาลาภาคนมีโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละคือลาภอันประเสริฐอยู่ที่ไหนมีก็โรคภัยไข้เจ็บมันจะลาภอันประเสริฐทุกท่าน มอ ลาภอันประเสริฐอยู่ที่ไหนอันรักษาสุขภาพเพื่อดีแต่เมื่อเขาใจก็พอมันมีสองแก่นเป็นแย่มีสองแก่นก็พอคนในแง่ดีกันบางคนปิยวาจามีนะอู้บะโล่งทรงมาป้อบางคนอู้เจ๊ม่วนรู้ช่วงนี้ขันหายมีปัญหานักหนาป้าป้าน่ะอ๋อท่านลองเกิดให้ดีเถอะ ท่านเคยสังเกตก่อน สมัยเมื่อเขาเป็นละอ่อนกันนะตุ๊ลุงนี่จบป ปสี่เมื่อสองพันห้าร้อยเก้าอ่ะบางคนยังเกิดก็มีเนาะศูนย์เก้า ตุ๊ลุงได้ยินละ เป็นละอ่อนพอหูความมาปุ๊บนะเข้าโรงเรียนนะเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาธรรมเนียมมั่นสามเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานเปิ้นสอนกันมาปิยวาจา คนเขาถ้ามันจ้างอู้มันตายกับคำอู้ย้ายก็จ้างนะเหมือนกันตุ๊ลุงโดนเขาเนี่ยเพราะมันตายกับคำอู้เพราะมันมันคนนี้นะท่านมันศึกษามาหมดก่อนที่มันเนี่ยแล้วปิยวาจาใจก่อนมันจะอู้สัตว์อู้ความอู้ดีนะผมเป็นคนชอบทำบุญนะหลวงพ่อผมไม่รู้ยังไงผมก็จะเข้าโรงพยาบาล เขาบอกเออแล้วนึกถึงคุณพระเจ้าพระเจ้าครับขอบคุณครับหลวงพ่อครับสาธุสาธุสาธุฮะมันอู้ดีอ่ะครับ แล้วได้เสี่ยงสองหมื่นเอ็ด ก็ก็มันอู้ดี แล้วบางคนอู้จะดีแล้วท่านก็สังเกตแล้วยิ่งง่วง ช่วงนี้ก็มีปัญหาหนักที่สุดกับชาวบ้านเนี่ย ท่าน แล้วช่วงนี้รู้สึกว่าจะเอายังไงแล้วให้ทำไงฮะ ให้ผมทำอะไรอ่ะ ฮะผมก็ทำให้ไปแล้วคนละสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มันลงทะเบียนไม่ได้มันลงไม่ได้เรื่องของคุณนะเรื่องของผมนะผมก็บอกไปแล้วอ่ะเออทำไม่ได้ก็เรื่องใครของมันไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไร เออ เอาใจยากจริงๆพวกเราเนี่ย ทำไมเพราะว่าเขาอู้ฟังมาได้อะ แต่เจ้าไปอู้หน้าทหารนะ ทหารมากกว่ามูฮัมหมดได้แจ้ก่อนละ แล้วมองเขาอู้ดี อันนั้นก็ปิยวาจานิ่มๆท่าน ช่วงนี้รู้สึกจะยุ่งแล้วจะให้ทำยังไง ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมีปัญหาอะไรไหมนั่นไงเราก็อยู่ด้วยกันอมชองไงไหมก็ดูดูกันไปนะไอ้เรื่องที่ดินเนาะมีปัญหาไหมครับ ถ้านั้นเรื่องที่ดินหกพันไร่ไม่มีปัญหาหกพันไร่ไม่มีนะ ไม่แก้ไขไม่ได้ นายอำเภอผมจะเตา ไม่ก็ได้ชีวิตของเรามีอย่างอันปิยวาจาสำคัญที่สุดอะอยู่ที่ไหนก็ช่างต้องลงเปรียบคนง่ายขนาดเลยสุมาเถอะพวกนั้นด้วยความเคารพ ต้องลงเปรียบคนเหมือนนาฬิกา มันต้องเอาคนอื่นเอาพวกนั้นเนี่ย โอ้ยสนิทกับตุ๊ลุงได้มาถึงก็ตักทายภาษา พวกนั้นใส่นาฬิกาเรือนก็อะไรตุ๊ลุงบอก นาฬิกาแต่ตุ๊ลุงอัพคนเดียวว่ามาห้าพันและนาฬิกาที่ตุ๊ลุงกลับเนี่ยร้อยห้าสิบเก้าห้าปีหกปีแล้วนี่นะบอกเขาฟัง ยังอยู่ยงคงกระพันอยู่นะ บอกเขาฟัง เอาพ่อกำนัน ห้าพัน แตกต่างอย่างราคา ตัวเรือน ยี่ห้อ สีนะ ความเป็นนาฬิการ้อยห้าสิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้าก็มีหนึ่งถึงสิบสอง หกสิบนาทีหกสิบวินาทีเหมือนกันของพ่อกำนันห้าพันก็มีหกสิบนาทีหกสิบวินาทีเหมือนกันมีหนึ่งถึงสิบสองอย่างเดียวกัน ถอดนาฬิกาของกำนันกับตุ๊ลุงมาวางด้วยกันใครพ่องมาห้องนาฬิกา ทุกคนห้องนาฬิกาแต่มันแตกต่างกันในอิงบัดได้ ล่องมีท่านตายตึงสอง เพราะนั้นสุมาด้วยความเคารพท่าน นาฬิกาที่